วันนี้จะพาพี่น้องมาดูหมู่บ้านที่ทำกระทงได้สวยที่สุดนะครับ เป็นน่าจะเป็นช่วงท้ายๆแล้วนะครับ ในการเทศกาลลอยกระทงนะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านตำบลตะอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ครับ มีก็วันนี้มีซุ้มประตูลอยกระทงด้วยนะครับ มีกระทงสดนะครับ พี่น้อง เพราะว่าสระท่านผู้ใหญ่เลี้ยงเต่าไว้เยอะ <laughs> เต่าอยู่ในสระบัวนะครับ น่าจะเยอะทั้งปลาบู่ทั้งเต่า คุณแม่กำลังเรียงกระทงอยู่นะครับ อืมนะครับ ให้ดูกระทงสวยๆครับ
สวยค่ะ
ดูก่อนว่าใครใครเรียงสวยเหมือนคนเรียง
ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> นี่แน่นอนแน่นอน ไม่ปฏิเสธเลยครับ เรื่องนี้ <laughs> มีตชดมาคุมรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ พี่น้องอยู่ทางนู้น <laughs> อันนี้ก็กระทงนี้ก็สี่สิบหกสิบแปดสิบนะครับ
ค่ะ
สี่หกแปดก็นี้ครับ ไม่ต้องกลับนะครับ พี่น้อง คนคนละยี่สิบสามสิบอืมนั่นดูพ่อผู้ใหญ่นั่งรออยู่นะครับ
ครับผม
พ่อผู้ใหญ่หงานะครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
คนดังแห่งบ้านเจริญนะครับ <laughs> อันนี้หลานหรือเปล่า หลานหลานมารอขายกระทงนะครับ นางงามกระทง วันนี้จะพาไปดูนางงามกระทงรอบสองแล้วนะครับ พี่น้องพ่อผู้ใหญ่สั่งอัดอัดกระทงเต็มที่นะครับวันนี้ ยังไงเต่าอิ่มหมีพี่มันอยู่แล้วนะฮะ ขอบคุณท่านพ่อผู้ใหญ่ที่จัดงานให้เราได้คลึกครื้นนะครับ พี่น้องนี่ก่อนเมื่อกี้ดูกระทงไปแล้วนี่พามาดูสาวๆโสดรอบสองนะครับพี่น้อง โสดไม่โสดวันนี้ให้โสดไว้ก่อนอ่าเพื่อเพื่อเพื่อกระทงของเรานะครับ ความสวยงามอ่ะดูนะครับ งามแท้ดังกุลสตรีไทยนะครับ พี่น้อง วันนี้ว่างหนึ่งวันครับ ไม่ได้ตากข้าว มาทำกระทง
ได้สมุกคะแนนได้จะเตียง
อันนี้
โชว์เนาะสันเธอเนาะมาฟ้องกับเธอโชว์เนาะสัน
ให้ดูให้ดูคนสวย โชว์โชว์แต่นมไม่ต้องโชว์พุง
ใช่เลยค่ะ คืนนี้หนูจะมาเต้นโคโยตี้นะคะ
อืมนี่ นี่ประดิษฐ์ประดอยเนี่ยนะครับ มาเจอแก๊งเขาเรียกว่าแก๊งแก๊งนางฟ้าบ้านเจริญอ่านี่นะฮะ วันนี้เอวลั่นปัดกับ ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อนซ้อมครึ่งหนึ่ง
ช่องไหนคะช่องไหนคะ
ช่องเซาะกราวบันเทิงศิลป์ครับ
อ๋อสโรกราวันเทิงศิลป์เหรอคะ
ครับครับเซาะกราว
ชื่ออุ้ยนะคะ ชื่ออุ้ย
ฝากเนื้อฝากตัวได้นะครับที่ช่อง
ใช่ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะชื่ออุ้ยค่ะหมู่ห้าบ้านเจริญตำบลตะอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
อ่า อ๋อ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาติดต่อเล่นหนังสั้นนะฮะ
ใช่ค่ะคืนนี้หนูจะมาเต้นโชว์กับโคโยตี้นะคะ
ค่าตัวห้าพันนี้พอไหม
ใช่ เอ้ยพอพอค่ะ พอได้ค่าเบียร์อยู่ค่ะ
โอ้เอาได้ได้แต่พอค่าเบียร์เดี๋ยวเราให้ราคา
ขอคอมเมนต์แม็กหน่อยค่ะ
เนี่ยคุณแม่เนี่ยตั้งใจทำกระทงเนี่ยฮะ หน้านิ่งไปเลย มาสัมภาษณ์นะครับพี่น้องใจ
เมีย
อยากมาซื้อกระทงคืนนี้ฮะ
ขอแม็กแม็ก
คุณน้องรออยู่นะครับ
แม็กหมดแล้ว finish แล้ว
เม็ด
มาหาเสื้อเขียวเนี่ยนะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
พี่เอียดคะมีเม็ดแม็กไหม
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งสี่เก้าเจ็ดเก้านะคะ มาได้ชื่ออุ้ยนะคะ
ชื่ออุ้ย
กระทงอนละร้อยนะคะ
ทำไมชื่อแบบนี้ ชื่ออื่นไม่มีแบบมาตั้งชื่ออุ้ยเนี่ย
เอา
โอ้ ไม่เหมือนใครเลย
เอา พี่เอียดคะ
จะได้ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะคะ
หน้านี้ระดับนางงามน่ะ
คืนนี้คืน คืนนี้มาดูหนูได้นะคะ หนูจะขึ้นเต้นกับกับโคโยตี้นะคะ
นี่ รับรองครับมาแน่นอนครับ
เสียงสอง
ใช
แฟนๆถล่มทลาย
เสียงสองเสียงสอง
เคยเต้นของสุรินทร์ดีเซลนะคะ รีบมาดูทุก
ร้องเพลงด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ หนูร้องไม่เป็น หนูหนูชอบเต้น
อ๋อไอ้ทางนี้แหละทางนี้ร้องเพลงใช่ไหม
หนูชอบออกกำลังกาย
ไม่ร้องค่ะ นี่คนร้องอยู่นี่
ไม่ แต่อันนี้ร้องอุดอุด
ทางนี้ร้องเป็นแต่ไม่อยากจะ
อุดอุด อุดอุด
พี่จอย
โชว์
พี่มาแล้วไม่ต้องซูม
ไม่ได้สู้ไม่ได้
เดี๋ยวมันเห็นคนที่เรหมด ร้องพื้น
ถ้าไม่ดังก็งานนี้แหละแม่นะ
ใช่แล้วค่ะ
ดังแน่นอนคุณแม่ฝากฝากไว้ด้วยฝาก
งานช้างไม่ต้องไปมาลอยกระทงบ้านเจ
ฝากด้วยค่
เชิญ
ริญ
ะ
ชวนมาเที่ยวบ้านเรา
นี่มีของดีเยอะแยะ
เออมาเที่ยวเยอะ
ครับ
เสียงเริ่มไปแล้ว
งานช้างไม่ต้องไปนะวันนี้
ๆไม่ต้องไปมาลอยกระทงบ้านแจนเลยค่ะ
พอเราคงคุยไม่ต้องมาดูทีนี่แหม
มาดูที่นี่มาดูมีที่หนึ่งที่นี่นะ
ใช่ มีทีนึงเนี่ย รออยู่
โอเคครับพี่น้อง
พี่เดี๋ยวจะดังก็คราวนี้แหละนะพี่ผู้ติดตามที่เป็นล้านทำไงเนี่ย
ดังแน่นอน โอ้เดี๋ยวพี่จะเอามาแจกแถวนี้แหละ พี่จะมาหาตัวไปแสดงหนังเลยเนี่ย
โอเค ได้เลย
หาคนชื่ออุ้ย ชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนชื่อให้นะครับ
ชื่ออุ้ยนะคะ
อุ๊ยอุ๊ยไม่ไหว ไม่รู้จะดันยังไงน้องอุ๊ยอุ๊ย ไม่ไหว
โอ้ยเนาะ
โอเคลาไปก่อนนะครับพี่น้อง
ค่ะ
นี่มารอบสองแล้วรอบสาม
พอเถอะค่ะอายค่ะ
เออ